น่ากัดมากเลยนะ ไม่กัด ต่อสายปี กัดกระชากครับ ไซส์ดีด้วยนะ ตีไปแล้วเมื่อกี้ไม่กัด พอมาอยู่ใกล้ๆ กัดเฉย โอ้ย กำลังเหม่อเลยครับ เพราะว่าผมตีไปแล้วไม่กัดเมื่อกี้ <laughs> เสียดายเลยเนี่ย กัดตึงเลยฮะ โอ้ย เสียดาย โอ้ย ขึ้นต้นไม้ ตีไปแล้วไม่ยอมกัดเมื่อกี้ ตีไกลๆ อ่ะ มันลงตรงนั้น พอเดินมาใกล้ๆ ตีไปตรงนู้น ตรงนี้ไม่ได้สนใจ กัดเฉย มองไปทางนู้นอ่ะ เสียดายเลย อุ๊ย กัดโดนปะ โดนครับ กัดนิ่งๆ ไซส์ดีแล้วครับ โอ้ ใช้ได้ครับ 3 ขีด 3 ขีดกว่า เกือบ 4 แล้วครับ 3 ขีด กัดแล้วนิ่ง 3 ขีดได้ครับตอนนี้ หมายร่องสวน ร่องสวนก็ปลูกมะพร้าว